สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา
เรื่อง
การปัดกวาดเช็ดถู ความสะอาดของสถานที่ตลอดถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในอาคารหรือสำนักงาน เป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมภายในของผู้เป็นเจ้าของ ว่ามีมากน้อยเพียงไร การรักษาความสะอาดของสถานที่และอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ยังเป็นการยืดอายุการใช้งานของสิ่งต่างๆดังกล่าวนั้นด้วย และที่สำคัญคือ ทำให้อารมณ์ของผู้เป็นเจ้าของ ตลอดจนผู้มาเยือนมีความผ่องใส ไม่หงุดหงิด ทำให้ใจสงบสบาย กลับเข้าศูนย์กลางกายได้ง่ายขึ้น การปัดการกวาดและการถู การกวาดและการถูเสนาสนะ ซึ่งเป็นกิจวัตรของพระภิกษุที่ต้องกระทำ เพราะการที่เราเข้ามาบวชก็เพื่อปราบกิเลสอันสกปรกที่อยู่ในใจ คอยบังคับให้พูดสกปรก คือพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ และยังผลให้มีการกระทำที่ไม่ดี วิธีการที่จะฝึกให้กาย วาจา และใจสะอาดได้นั้น มีหลักง่ายๆคือ ต้องทำความสะอาดทั้งหยาบและละเอียด ความสกปรกอันเกิดขึ้นจากร่างกาย วาจา ได้แก่ขยะที่เราทอดทิ้งเอาไว้ ปากที่เราถ่มเสลด ถ่มเศษอาหารลงไป ทำเลอะเทอะเปรอะเปื้อนต่างๆ สิ่งเหล่านี้ต้องกวาด ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็ต้องใช้ไม้กวาดที่หยาบๆ ซี่ใหญ่ๆ แข็งๆ ไปกวาด ถ้าเป็นขยะที่เป็นฝุ่นหรือผง ก็ใช้ไม้กวาดที่อ่อนลงมาตามลำดับเอามากวาด ถ้าเป็นฝุ่นละเอียดลงมา กวาดไม่ไปแล้ว ต้องใช้ผ้าคีริ้วชุบน้ำเช็ด ฝ่ายกิเลสอย่างกลางและอย่างละเอียดลงไป ก็ต้องศึกษาหาความรู้นั่งสมาธิให้เกิดปัญญารู้แจ้ง ไปขจัดกิเลสที่ละเอียดลงไป การที่เราเข้ามาบวช มีเป้าหมายสูงสุดคือปฏิบัติธรรม เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แต่การปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายความว่า นั่งสมาธิแต่เพียงอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เอา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ การรักษาความสะอาดเสนาสนะ ถือเป็นหัวใจหลัก จะต้องทำความสะอาดทุกวัน เพราะจะช่วยลดการกระทบกระทั่งกัน และยังช่วยส่งเสริมการปฏิบัติธรรมอีกด้วย ความสำคัญวัตถุประสงค์ เพื่อให้มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการทำความสะอาดด้วยไม้กวาดและไม้ถู สามารถกวาดถูพื้นได้สะอาดถูกต้อง เห็นคุณค่าและความสำคัญในการรักษาความสะอาดสถานที่ที่อยู่อาศัย หลักการ ทำความสะอาดจากบนลงล่าง ทำความสะอาดจากพื้นที่ยากมาพื้นที่ง่าย กวาดและถูไปในทิศทางเดียวกัน เลือกอุปกรณ์กวาดและถูให้เหมาะสมกับงานและพื้นผิววัสดุ วิธีการ ขั้นเตรียมการได้แก่ ร่างกาย แต่งกายให้ทะมัดทะแมง สะดวกพร้อมที่จะปฏิบัติงาน อุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ต่อไปนี้ให้พร้อม ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดหยากไย่ ไม้ถู ผ้า ที่ตักผง ถังน้ำ ไม้ปัดขนไก่ ผ้าเช็ดโต๊ะ กะละมัง ผงซักฟอก การปฏิบัติงานมีรายละเอียดดังนี้ การใช้ไม้ขนไก่ วางไม้ขนไก่ให้ได้ฉากกับพื้นผิว แล้วกดลากไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าปัดไปมาฝุ่นจะกลับมาสกปรกบนพื้นผิวอีก ฉะนั้นจึงต้องทำความสะอาดไปในทิศทางเดียวกัน การกวาด ควรกวาดหยากไย่หรือฝุ่นผงจากด้านบนของห้องหรืออาคารที่จะทำความสะอาดก่อน เช่น เพดาน หลังตู้ เป็นต้น ดูทิศทางลม ควรกวาดไปในทิศทางเดียวกันกับที่ลมพัด จับไม้กวาดบริเวณปลายด้าม ให้นิ้วชี้บังคับทิศทาง ขณะกวาด หลังตรง ออกแรงกดพอประมาณ กวาดไปข้างหน้า กวาดตามซอกมุมก่อน กวาดจากด้านในออกมาด้านนอก ไม่ตวัดปลายไม้กวาดสูงขึ้นจากพื้นเกินหนึ่งฝ่ามือ ควรมีการตักฝุ่นผงหรือขยะเป็นระยะระยะ การถู จับไม้ถูให้ถูกต้องและเหมาะสม ถูบริเวณที่ยากก่อน เช่น ซอกมุม และถูไปในทิศทางเดียวกัน ขณะถูควรออกแรงกดไปข้างหน้าพอประมาณ สุดท้าย ขั้นการเก็บงาน เคาะฝุ่นออกจากไม้กวาดเบาๆ แล้วเก็บในที่ปลอดภัยจากความเปียกชื้น เช่น ฝน ไอน้ำ น้ำค้าง เป็นต้น ไม่ควรวางไม้กวาดโดยให้ดอกหญ้าส่วนที่กวาด กดลงบนพื้น เพราะจะทำให้เกิดความเสียหายต่อไม้กวาด ควรทำความสะอาดหลังใช้เสร็จแล้ว เก็บในที่เก็บให้เรียบร้อย แล้วซักผ้าถูให้สะอาด นำไปตากให้แห้ง แล้วจัดเก็บไว้ในที่เก็บให้เรียบร้อย อานิสงส์ของการปัดกวาดเช็ดถู ทำให้ผิวพรรณและจิตใจผ่องใส เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา ทำให้เป็นคนละเอียดรอบคอบ ประณีต ช่างสังเกต รู้จักวางแผนงาน ทำให้วิมานสว่างไสว เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ทำให้ใจเป็นสมาธิได้ง่าย เกณฑ์ขั้นต่ำที่ต้องทำได้และทำเป็น คือใช้อุปกรณ์ให้เหมาะกับงาน ทำถูกลำดับขั้นตอนในพื้นที่ที่ทำความสะอาด การเช็ดทำความสะอาด การเช็ดเป็นการทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่มีขนาดเล็ก ที่ไม่สามารถกวาดได้ได้แก่ ฝุ่นที่อยู่บนโต๊ะหมู่ ดวงแก้ว องค์พระเป็นต้น การทำความสะอาดสิ่งที่เนื่องด้วยพระรัตนตรัย เช่นองค์พระและดวงแก้วนั้น ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อพระรัตนตรัย จะต้องเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม ไม่ปะปนกันกับอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดอย่างอื่น และจะต้องตรวจสอบทำความสะอาดอยู่เสมอ จนกระทั่งไม่มีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกอยู่เลยตลอดเวลา มีลำดับขั้นตอนดังนี้ เตรียมร่างกายโดยแต่งกายให้ทะมัดทะแมง สะดวกเหมาะสมต่อการปฏิบัติงาน มีการเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดโต๊ะ ผ้าเช็ดดวงแก้ว ผ้าเช็ดองค์พระ ไม้ขนไก่ ถังน้ำ การใช้ผ้าเช็ดองค์พระมีวิธีการดังนี้ ใช้ผ้าแห้งเช็ดจากบนลงล่าง ถ้าเช็ดไม่ออกให้ใช้ผ้าชุบน้ำบีบหมาดๆเช็ด แล้วเช็ดด้วยผ้าแห้งอีกครั้ง การใช้ผ้าเช็ดดวงแก้วมีวิธีดังนี้ ใช้ผ้าแห้งเช็ดหมุนไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเช็ดไม่ออกให้ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ด แล้วเช็ดอีกครั้งด้วยผ้าแห้ง การทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ มีวิธีการดังนี้ เตรียมน้ำใส่ถังประมาณครึ่งถัง ปัดฝุ่นที่ติดบริเวณผิวโต๊ะทั้งบนและล่างด้วยไม้ขนไก่ โดยปัดเบาๆ ให้เต็มหน้าไม้ไปในทิศทางเดียวกัน นำผ้าชุบน้ำบีบหมาดๆเช็ด แล้วเช็ดด้วยผ้าแห้งอีกครั้ง ถูบนโต๊ะไปในทิศทางเดียวกัน โดยให้น้ำหนักเช็ดสม่ำเสมอ ในกรณีที่ต้องทำความสะอาดพื้นล่าง หรือใต้โต๊ะ ควรพลิกโต๊ะหงายขึ้น ใช้แปรงสีฟันปัดฝุ่นตามซอก และพื้นใต้โต๊ะให้สะอาด แล้วพลิกเช็ดบนโต๊ะให้สะอาดอีกครั้งด้วยผ้าแห้ง นำผ้าไปซักให้สะอาด และเก็บล้างอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อย อานิสงส์ของการทำความสะอาด ทำให้เกิดอุปนิสัยรักความสะอาด ส่งผลให้อยากรักษากายวาจาใจให้สะอาดด้วย มีผิวพรรณวรรณะและจิตใจที่ผ่องใสเบิกบาน เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธา เพราะใจที่เกาะเกี่ยวอยู่กับความใสสะอาด ทำให้เป็นคนละเอียดรอบคอบ ประณีต ช่างสังเกต รู้จักการวางแผนงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นึกนิมิตดวงแก้วองค์พระได้ง่ายขณะทำสมาธิ ยังผลให้ใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย